ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะใครที่มักจะมีอาการปวดท้องบ่อยๆห้ามพลาด Healthy Healthy ตอนนี้นะคะเพราะว่าบางทีอาการปวดท้องของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายขืนปล่อยทิ้งไว้มันอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพคุณก็เป็นได้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มาเช็คอาการปวดท้องของคุณกันดีกว่าค่ะถ้าปวดท้องด้านขวาตอนบนนั่นเกิดจากโรคตับและถุงน้ำดีหรือในบางครั้งโรคต่างๆที่เกิดขึ้นที่ถุงน้ำดีก็อาจเกิดขึ้นบริเวณส่วนท้องน้อยก็เป็นได้ค่ะถ้าปวดท้องบริเวณใต้ซี่โครงลงมา การเจ็บปวดบริเวณนี้มักเกิดจากกระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยและโรคลำไส้อักเสบค่ะถ้าปวดท้องด้านขวาตอนล่างอาจเป็นอาการของไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันหรือลำไส้อักเสบถ้าปวดท้องด้านซ้ายตอนบนอาจมีสาเหตุมาจากโรคต่างๆที่เกิดในลำไส้ใหญ่เช่นโรคท้องผูกหรืออาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อในลำไส้ใหญ่ค่ะถ้าปวดท้องส่วนกลางส่วนใหญ่มักเกิดจากโรคที่เกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่และอาจเกิดจากไส้ติ่งอักเสบซึ่งมักเริ่มที่บริเวณนี้ก่อนเสมอแล้วจึงเลื่อนมาเป็นบริเวณท้องน้อยถ้าปวดท้องด้านซ้ายตอนล่างลักษณะปวดและคลายสลับกันพร้อมกับอาการท้องร่วงหรือท้องผูกอาจเกิดจากโรคถุงตันหรือที่เรียกกันว่าไส้ตันเป็นส่วนหนึ่งของโรคลำไส้ใหญ่อักเสบค่ะนี่แค่ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเท่านั้นนะคะยังไม่สามารถฟันธงได้หรอกค่ะว่าคุณป่วยเป็นโรคอะไรทางที่ดีนะคะไปพบแพทย์ให้แพทย์วินิจฉัยให้ละเอียดจะดีกว่านะคะแล้วกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.